ถ่ายรูปหมา
ดูนะครับดูความน่ารักของเจ้าหมาน้อย หนึ่งมือ หนึ่งมือ มือนี้ไม่เอา สองมือ สองมือ เฮ้ยโชว์กล้องอยู่เนี่ย เอาไปกิน พอนั่งลง นั่งลงกินไหม
นั่งลง
นั่ง นั่งลง หนึ่งมือ หนึ่งมือ หนึ่งมือหนึ่งมือ นั่งลงดีๆ นั่งลง หนึ่งมือ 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 หนึ่งมือไม่เอา ไม่เอา ล้วงไปในกระเป๋าแก หนึ่งมือ เร็วหนึ่งมือ นั่งลงดีๆ
นายแบบ
นั่งลงก่อนไม่เอา
ถ่ายรูปหมาต่อทีวี
นั่งลง หนึ่งมือ
ถ่ายรูปหมาเว้ยถ่ายรูปหมาต่อทีวีอ่ะครับทีวีให้หมดเลยช่องอ่ะช่องสาม
หนึ่งมือ หนึ่งมือ หนึ่งมือ
ช่องดัง
เร็ว หนึ่งมือ
ไม่ต้องให้มันกินเลยงั้น
หนึ่งมือ สองมือ
อ้าวยังไงต่อครับ
เยี่ยมได้ทุกอย่างก็เพราะว่ามีถุงนี้ครับ
ครับ โอ้โห
ถ้าไม่มีถุงนี้มันจะไม่ทำอะไรเลยเด็ดขาด
ใช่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 บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดอยู่เด้กดตรงไหนวะ